แฟนคลับทุกคน มื้อคลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ หลังจากกินข้าวอันนี้แล้ว คลิปที่สองของยายเด้อจ้าเด้อ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยายสิหมานนี่บ่มื้อนี้ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือทั่วโลกเด้อจ้าเด้อ เอามาลุ้นเบิ่งกับตาทองเบิ่ง สิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาลุยต่อ มา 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 มาหว่านซอยกัน มื้อนี้ให้มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันหมานเด้อเจ้าโคกเจ้าป่า อันนี้เจ้าหยัง <laughs> เจ้ามูลเจ้าหยังก็ได้ <laughs> ยายก็เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยให้มันหมาน เออ เอานั่น <laughs> หมานหมานหมาน เอา เพิ่นกำลังลุยกันอยู่พี่น้อง ยายมาใกล้ยายให้ได้ อันนี้เดี๋ยวเนาะ เฒ่าให้มันได้หลายๆ แน่ นี่ อ้าว นั่น หมานหมานเลยพี่น้อง นี่ นี่ มา มา มาลุ้นต่อเด้อพี่น้องเด้อ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มา มาหาในมูลน่ะ
โอ้ ไปหว่านเข้าข้างในเลย
หว่านเข้าข้างในแล้ววะ
โอ้ย ปลาตัวนี้เหลืองงามแต่ว่า
เนาะ
เหลือง ไหนเฒ่า ซอยเลย
เขาเอิ้นปลาหยังล่ะ นี่ ตาทองเก็บบ่ทันหมดอยู่ ใหญ่เนาะเฒ่าเนาะ ใหญ่แฮง ปาด เขาเอิ้นปลาหยังล่ะตัวนี้
ปลาขาว
ปลาขาวสอยนะ
ขาวใหญ่
ขาวแป้ <laughs> ขาวแป้ขาวสอย
ขาวใหญ่
มันอยากประกาศหมุนเนาะพี่น้องเนาะ เออ มา มา นี่ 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 มาดูตาทองวะ ยายจะได้ก็ยายก็ขอโทษขออภัยเด้อ มาดูเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหยังเฒ่า มาหาปลาในมูล
ตึงบ่เนาะ
แม่นหยังเฒ่า มัดติ หมาน หมาน เห็นบ่ ตาทองหมานอยู่เนาะจ้าเนาะ นั่น บุดบุดแน่ ไปเบิ่งบรรยากาศ หาปลาในมูลเนาะจ้าเนาะ น้ำมันลง
มาพี่น้องมา
มาเด้อ มาเมื่อยแน่ ตาทองก็ใหญ่อีก
มาลงน้ำ
หาลงน้ำ ไป ฝนกำลัง โอ้ย ฝนสิตกบ่น้อพี่น้องนี่ กำลังกุ้มมาอยู่ เออ ไป
ย่างมาโลด
เออ ไปเรื่อยๆ นั่นพี่น้อง อุ้ย ยายไปบ่ทันเพิ่น มาน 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 พี่น้องเพิ่นกำลังเก็บกันอยู่ พอได้อยู่ พอได้กินได้อยากอยู่ ถืกบาทละสี่ห้าหกโตอยู่ เอิ้งพี่น้อง กำลังลุยกัน หมานหมาน นี่ อ้าว พี่น้อง พุ่นกำลังแหล่มา หลบ หลบเด้อพี่น้อง
หลบไปไส
หลบ
หลบได้ก็ชีวิต
หลบขึ้นไปจากมูลที่เนาะ
ของขึ้นมาแล้วหลบได้ชีวิต
โอ้ย เบิ่งแต่ละ ลุย ดีดออกเหรอ อุ้ย ละหว่านเดียวพี่น้องเอ้ย นี่หว่านหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด แหเพิ่นก็สิแม่นหมานสั่ง อุ้ย หว่านหนึ่ง <laughs> ยายมาอือในหมู่เพิ่น นาน แล้วเพิ่นเอาขึ้นมาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ก็แหหมาน แหเจ้าถิ่นเพิ่นเนาะพี่น้อง มากับเจ้าถิ่นเพิ่นเด้อจ้า จังใดพอได้กินได้อยาก อุ้ย เจ้าถิ่นเพิ่นก็หมาน ป๊าด พี่น้อง เอ้า อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ คันวินหูวินตา <laughs> ยายวีบางหนึ่งนี่ นั่น อู้ นั่น พี่น้อง หมาน หมาน นั่น หมาน หมาน หมานแล้วตาทอง หมานแล้ว หมานแล้ว
เวลามัน
เวลามันมาเนาะพี่น้องเนาะ หมาน หมาน หมานอยู่พี่น้อง ให้อะละ อะละเว้ย
โอ้ย คล้องเอาแล้วบัดนี้ อุ้ย มันครบจังได๋วะ
เห็นบ่พี่น้อง
สั่น
ไอ้สั่นจังได๋ เจ้าก็สั่นวะ
สั่นอยู่ มันสั่นออก มันก็ดีดออกว่าเท่านั้นเนาะ คันบ่เจ็บ
สั่นที่เราก็สิเก็บ
สั่น ตัวงามนี่ มันห่าง
โอ้ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไอ้
โอ้ ตัวงามนี่เนาะ ตัวนี้เลยงามแน่อยู่
อุ้ย เห็นบ่พี่น้อง เก็บ
อุ้ย มันครบไว้จังได๋ มันบ่ฮู้เฮ็ดบ่หัว ป๊าด อยู่ทางนอก มา ทางใน โอ้ย ตากู
<laughs> มาเก็บตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ หมาน หมานแล้ว บัดสิหมาน
ไปพุ้นล่ะพุ้น
บัดสิหมานก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ย้อนเจ้าถิ่นเพิ่นเด้อจ้าเด้อ เจ้าถิ่นเพิ่นพามาหา จังได้กินได้อยาก นี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง คันมา อันนี้มาหาเด้อ นี่ ไหน นะ เขาหมานติ
เขาเก็บเอาเนาะ มัน
เอา นี่ พี่น้อง เออ เอา มันแล่นไปทั่ว เอา ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ นี่ ผู้ใดล่ะ พี่น้อง หมานวาดหนึ่ง <laughs>
อุ้ย
หมานอยู่ เออ เอา ปล่อยให้เก็บคนเดียวเบิ่ง เอา เจ้าผุ่นก็เก็บยังบ่ทันหมดอยู่
ตั้งว่ะ
เอา เอา เออ เอา ลุย ลุยต่อ พี่น้อง เออ นี่ บ่ ลูกแหหลุดล่ะ นาน หมาน หมาน ตาทองว่าเผาขาด พี่น้อง เฮ็ดเผาแหก่อน มาไว้
ลงแต่เอาตัวแหลวมาเลย
โอ้ นี่ของปู่เราเอามากองไว้
ของตัวเรายังไปเอา
เรายังไปเอาอันนี้เราอยู่ ตาทองยังมัวแต่มัดอันนี้อยู่ทางพู้นล่ะ นี่ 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 ปีบขึ้นมาเลย <laughs> มันหลุดได้เนาะ เว้าตัว <laughs> ใจ เปิ้นว่าใจร้อนๆ คือก้อนน้ำแข็งเปิ้นว่า ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่ เป็นจั่งใดมันรอด รอดก็หาซื้อใหม่ คันเพิ่นมามื้ออื่นไปซื้อใหม่เด้อเฒ่า เพิ่นมามื้อฮือ
โอ้ย ไปมื้อแลงไปซื้อเอาก็ได้
เขาเอาแบบว่าถืกแต่ปลาดำแล้ววะ มันก็มีวานถืกบ่ถืกก็ซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าโต้ดึงออกมันนี่
หมาน หมานทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว
เห็นแต่ตูดคนเว้ย โอ้ จับ
หาย อีกตัวหนึ่ง มันก็มีถืกบ่ถืกเลยเว้ย เนาะเฒ่าเนาะ พี่น้อง ว่ากันตาทอง <laughs> ได้สิเต็มกระติกกระติเนาะ เออ หมานหมาน ดูทางมื้อนี้บ่ได้เอาหลานมานำ <laughs> สบายเลยเนาะ
อยู่ในที่แม่
<laughs> หมานหมาน ไห้ ป๊อด บัดนี้ เอเล่อีกแล้ว เกือบถึงหยัง เกือบถึงมองแล้วติ เออ ว้าย หว่านแห <laughs> บ่แตกเลย มาอีกแล้ว
เออ นี่เก็บทางนี้ เก็บทางนี้ ห้อยยัง
ฝนสิตกมาเสียงฟ้าฮ้อง ทึมทำทึมพำ เพิ่นก็ยังหาอยู่เนาะพี่น้อง ขึ้นล่ะ นี่นี่นี่ มองนี่นี่ ปลุกเลยคือบ่หว่านหน่อยมันถึง นั่น เห็นบ่ เอเล่ขึ้นมาอีกล่ะ นั่น ตะ นั่น เห็นบ่ เออ
ไปจอหน้าด่าง
<laughs> หมานหมานพี่น้อง หมานหมาน เออ
มาไล่แต่ผีไปกับเขาพังพี่น้อง
<laughs> เออ เล่นไล่ ไล่กันเอา นี่พี่น้อง นี่ หมานหมานหมานแล้ว นี่ พี่น้อง
ยายจะเอามาแล้วเร็ว ถอย ถอย
เออ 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 นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่
ท้องผัดหมานน้องวันนี้
เออ หมานหมาน นี่ พี่น้อง บาดละกันอยู่
สั่นละ
นี่
ขาด
โอ้ย มา มาพี่น้องมา ปาด นี่ หมาน มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มองที่ลูก
มันอยู่น้ำมอง
นี่ อุ้ย เอาบ่
อย่าไป หมูปด อย่าไปจีกมอง
<laughs> มา มา นี่พี่น้องมาเก็บ โอ้ มันอยู่ในมอง
อยู่ในมองนั่นแหละป้า ขาดอีกอะ
โคตรยากเลยเนาะ
เสียงฟ้ามาแล้ว
กัดเอาบนนั้นเองอะ
ไป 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 ผล เดี๋ยวย่านไปบ่ทัน ขึ้นบ่ทัน เฒ่าไปเด้อ ไปเด้อเฮา มา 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 ไปเฒ่า โยกขึ้นเบิ่ง นั่นเด้อลาถงนั่น เออ นั่น จะได้เฒ่า ดีดบ่ ติ เพิ่นหากินกัน อยู่ ฝนสิมา ขึ้นมาเพิ่นก็ยังลำกันอยู่ ฝนมาแล้วเขาทาตุ้มเนาะ แม่น
สองคนไปรถไป ไปใหญ่สิพาไปอยู่รถไป
เห็นฝนตกเด้อันนี้ นี่ เอามาใส่
ล้างน้ำก่อน
ล้าง ล้าง ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เทลง ป๊าด นั่น นั่น นี่ ได้หลายอยู่ เออ ข้อยจะไปถ่ายอยู่รถ ข้อยเห็นมันผลอันนี้ เดี๋ยวข้อยสิสรุปเนาะเจ้าเนาะ แบกขึ้นมา ห่วย ฝนบ่ตกได้เฒ่า <laughs> หากแบกขึ้นมาส่งยายก่อน โอ้ย หมู่เพิ่นยังหว่านอยู่
ออกไวๆ เลยโถ่เว้ย
แล้วยายสิไปเอาเกิบก่อน ดื้อขึ้นไป เห็นพ่อบ่อยๆ ก็น้องนั่น เรากำลังมาหาคือกันเลยจ้าเด้อ ให้มันๆ นะจ้า <laughs> ให้มันกันทุกคน ยายขึ้นมาจากมองหากับพ่อแฟนคลับมาหลายคันอยู่ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ของตาเติง เอ๊ะ เล่เลย อุ้ย หมาน หมานอยู่
เดี๋ยวไปเล่นที่หลังกระปุกปลาแดก
แล้วพี่น้องกำลังขึ้นมาอีกแล้ว ตาทองมาทันขึ้นมานะ โอ้ มันค่ำแล้ว ไปเด้อ ไปเด้อ เออ <laughs> พี่น้องเนาะ เบิ่งบืน บืน <laughs> ตีกะทุกคนมีตัวงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยายว่าแต่ฝนสิตก ฝนบ่ตก ซ้ำ ยายแล่นขึ้นมา นั่งถ่าอยู่ นั่งถ่าหมู่เขาหว่านอยู่ในรถ ตาทองหว่านอยู่ทางนั้น เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แบตก็สิหมดแล้ว ขึ้นมาเทื่อละคน ป๊าด พี่น้อง ไป
หลายหลาย
<laughs> ตาทองหมานบ่ หมานอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ ยายขึ้นมา ตาทองขึ้นมาส่งยายมาถ่านี่ ยายก็เลย นี่มันก็สิหมดแบตล่ะ หมานหมานอยู่จ้า นั่น เห็นบ่พี่น้อง พู้นเพิ่นกำลังลังขึ้นมากันอยู่ มื่นมื่น มา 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 เบิ่งปู เต็มกระสังเลยเนาะพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้ย่านแบตหมดเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิปมาหว่านปลาไว้เพียงแค่นี้แหละ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า ป๊าด ปูเต็มกระติกเลยเนาะปูเนาะ หมานหมานหมาน เออ เออ ทุกคนอยู่เด้อจ้า ในกระสังก็ได้ กระสังก็ได้ อุ้ย นี่ตัวนี้ก็ นี่ ล้น ล้นกระติกเลยใส่กระสังเด้อจ้า พี่น้อง ของน้องสาวเด้อจ้านี่ นี่น้องสาวได้หลาย นี่เลยจ้า น้องสาวพามา นี่หมานหมาน เต็มกระติกเลย แฟนคลับเราไปวังหนึ่ง วังยายถ่ายอันนี้เอง บางทีพากันขนขึ้นมาล่ะ หมานหมานทุกผู้ทุกคนอยู่
มื้อนี้เพิ่นได้ปลา
เออ มื้อนี้เนาะ ได้หลายอยู่ มาเทออก